คดีกำลังดำเนินไปอย่างสวยงาม เห็นพฤติกรรมจำเลยไหมคะ เห็นอารมณ์จำเลยไหมคะ เอฟ ซี ทุกคนเดาออกไหม ว่าคดีมันกำลังเดินไปแบบไหน ทำไมเขาออกมาในรูปลักษณ์แบบนั้น ทำไมเขาออกอาการแบบนั้น เอฟ ซี เดาออกไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นในศาล แค่นี้ มองไม่ออก หรือ คอยได้ไหม คอยได้ไหมคะ คอยด้วยกันน่ะ แม่สาก็เสียลูกนะ แต่คอยได้ค่ะ มันหยาบคาย มันหยาบคาย มันไม่ถูกใจเรา นะ เขาหยาบคาย มันเป็นสันดานของเขา มันไม่ถูกใจเรา แต่หนักกว่าน้ำลาย เขาก็ทำมาแล้ว หนักกว่าด่า เขาก็ทำมาแล้วอะ เราคอยไม่ได้เหรอ
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋สวัสดีครับ
นี่
นี่คนหล่อมาแล้ว มาสวัสดี เอฟ ซี แม่หน่อยเร็ว
ใครผู้ใดนะ
อืม
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไลฟ์สดอยู่
โอ้ยไม่เอาละไม่เอาออกกล้อง
<laughs> ไปกินแกงหน่อไม้กับพ่อเลย อืม สนะบายบาย พี่กนกกรสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมาคงมาซื้อเลย
หนูรอไหวนะ หนูรอไหว
สวัสดีครับ
คอยด้วยกันสิ
ไหน
ป้ายานดีมากค่ะทุกคน ป้ายานเป็นคนดี แม่รู้
เดี๋ยว
ป้ายานก็ไม่เคยต้องการอะไรจากแม่ เวลาแม่ว่างแม่ก็เข้าไปดูคลิปให้ กดไลค์ให้ กดหัวใจให้บ้างก็มีค่ะ นะ นี่แม่เพิ่งมาถึงบ้านแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่แตงโมพาลุย ป้าส้มสวัสดีค่ะ <laughs> พี่สั้น ใจเย็นๆค่ะทุกคนใจเย็นๆ เรารอมาสองปีสามปีเราก็ยังรอได้เลย นะ เขาตกอยู่ในสถานะจำเลยเพราะอะไรเขาทำคนคนหนึ่งเสียชีวิตน่ะ
ต่อของผมได้ไหมสีเดียวกันไหม
แล้วนี่แค่เขาบ้าน้ำลายแค่นี้เองเราทนไม่ได้เหรอ
ไปข้างล่างมาต้องขึ้นมา
เราทนไม่ได้เหรอ ปล่อยให้เขาแสดงออกมาสิ ปล่อยให้พื้นที่เขาให้เขาแสดงออกมาเลยนะ ให้เกียรติอัยการค่ะทุกคน ขอบคุณพี่กนกกรค่ะ ที่ สี่ร้อยหนูไม่หายเครียดเลย <laughs> พี่กนกกร
ต้องรับแอร์เนาะ
สี่ร้อยไม่หายเครียดเลย อะไรอัพ
มามามา
<laughs> สวัสดีค่ะ อืม เดี๋ยวแม่ว่างจะเข้าไปดู เดี๋ยวแม่ว่างจะเข้าไปดูค่ะ ให้กำลังใจน้องสาวนั่นน่ะสิพี่ขาดอีกตั้งหกร้อยกว่าจะได้พันหนึ่งอะเนาะ
เรายากแล้วบอก ผ่านบอก
<laughs> อืมอืม เอาเหอะเอาเหอะเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์กันอีกนะ ทุกคนทนอีกนิดนะทนอีกนิดนะ แค่เขาด่ามันไม่เจ็บเหมือนลูกเราตายหรอก ทนอีกนิดนึงสิให้เขาแสดงออกมา ให้ เอฟ ซี เขาได้เห็นว่าเขาเกรี้ยวกราดขนาดไหน พวกเราทนอีกนิดสิ อย่าทำหน้าเครียดสิก็แม่ไม่รู้เรื่องนี่นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฮะไหนแม่สาคนหล่อ <laughs> คนหล่อเขาหลบกล้อง <laughs> นะคนหล่อเขาหลบกล้องนะ นะรอนะ เข้าใจตรงกันนะคะรอเด้อ อืมเราต้องรู้จักรอนะให้เกียรติอัยการท่านทำงานแบบดีที่สุด เดี๋ยวว่างแม่เข้าไปดูป้ายานเดี๋ยวว่างแม่เข้าไปดูแม่เข้าไปกดให้ นะป้ายานเขารู้ว่า แม่อยู่ยังไงนะ แม่ยุ่งหรือไม่ยุ่งอยู่ยังไงเขารู้เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ นะ ใช่เดี๋ยวว่างเข้าไปดูนะ นะทุกคนต้องเชื่อมั่นด้วยกันสิ ปล่อยให้เขาเกี้ยวกาดออกมาปล่อยให้เขาแสดงออกมาเลย ให้ทุกคนได้รู้ให้ เอฟ ซี เขาได้เห็นว่าเขาเป็นยังไง นี่ผู้ชายไม่ยอมเดินผ่านกล้องเขาอยากรู้ว่าลูกแม่หล่อไหม
เคย
<laughs> อืมนะคบหมา พี่ทุเรียนโทริรอรอผู้บ่าวอยู่ใสผู้บ่าวอยู่หลังกล้องนี่แหละ สนใจเสื้อกันหนาว add ไลน์ด้านบนจ้าช้าง
พูดปัญญา
รอรอรอนะรอรอนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะ เมื่อก่อนเขาแบบยิ่งทำไม่ดีจนจนได้ตำแหน่งจำเลยมาแล้ว เรารออีกนิดนึงสินะรออีกนิดเดียว รออีกนิดเดียว ขอบคุณค่ะปู่อยู่ในเตดขอบคุณค่ะขอสามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆเหรอปู่อันไหนดีอะ พี่โรสสวัสดีค่ะพี่ดวงธิดาสวัสดีค่ะ ให้เขาแสดงออกมา ให้ให้คนทั้งโลกได้รู้ให้คนทั้งโลกได้เห็นให้อัยการได้เห็นให้ศาลได้เห็น นะ เห็นไหมเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับการประกันตัวเราจะมีโอกาสได้เห็นพฤติกรรมเขาไหม เราจะมีโอกาสได้เห็นเขาเป็นแบบนี้ไหม เอฟ ซี ของเขาเองก็ตาสว่างมาหลายคนนะ เอฟ ซี ของเขากลายมาเป็น เอฟ ซี เราก็หลายคนในระหว่างที่เขาได้รับการประกันตัวถูกไหม พี่ๆหลายคนที่ยังอยู่ตรงกลางยังลังเล ก็ยังขยับออกจากตรงกลางแล้วมาอยู่ด้วยกัน อืมได้ข่าวว่าเขาลบคลิปแล้วแต่มีคนดูดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่โรสนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องใจเย็นเราต้องรู้จักคอยนะ คลิปจากป้าบูหลันสามารถถอนประกันได้เลย เราต้องให้เกียรติอัยการด้วยค่ะทุกคนนะ ไม่ว่าจะคลิปอะไรจะหลักฐานอะไรยังไง เราต้องให้เกียรติอัยการด้วยนะ อาปู่จัดไปสามเจ็ดเก้าจัดไปเลย อะไรวะ ทำไมมันสายเข้าจัง อืม เขาพยายามจะระบายอารมณ์เขาออกมาเยอะๆ แต่เราไม่ต้องไปดิ้นตาม นะ เราไม่ต้องไปดิ้นตามหรอก หน้าต่างมีหูประตูมีช่องค่ะทุกคน
เขาไม่ได้
เงียบเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ ให้เขาแสดงออกมาสิ
ไปห้องไหนไม่ไม่เข้าไม่ได้นะ
นะ อย่ากระโตกกระตาก เดี๋ยวไก่ตื่นรู้ไหม รู้แล้วก็อยู่ซื่อๆ
เดี๋ยวหาซื้อหมวกซื้อหยังอืม
อ่า อาบเนื้อมาบอก
อืม
กกตูมเลย
อืม
ไม่ลงไม้ ต้องตรง
อืม ก็เพิ่งเดาได้นี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ไง เพิ่งเดาได้ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้น คือเขาเขาด่าว่าแม่หยาบคายใช่ไหมล่ะ พี่พิทักษ์รักแฟนหวัดดีค่ะ พี่วดีชาแนลหวัดดีค่ะ เดาได้แล้วว่าตอนนี้คือเขาทำคลิปด่าแม่หยาบคายใช่ไหมล่ะ ว่าแม่ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องจดหมายว่าแม่มานั่งไลฟ์สดแอปเบลแล้วแต่เขาเลยนะ แล้วแต่เขาเลย นะ นี่ไงผู้ชายผ่านไปแล้ว
แบบแบบนั้นก็มี
รอรอได้แต่หนูคันแขว <laughs> แม่ก็คันแขวคือกัน แม่ก็คันแขวคือกันนั่นแหละ แต่เราต้องอยู่ในโหมดอดทนไงคะ หยุดแซมแพมขอบคุณค่ะ
แหละ
ใช่เราได้ดูเขานี่ไง
ร้านเก่าเด้อ
เราได้ดูเขาทุกวันตอนนี้คือเดาออกแล้วว่าเขาทำคลิปหรือว่าเขาไลฟ์สดหยาบคาย
เรื่องนี้เนาะ
ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนแม่ชมพู่ใช่ไหมคะ อืม เดาได้แล้วตอนเนี้ย เข้าใจแล้ว นะ เดี๋ยวแม่ว่างแม่จะไปดูคลิปป้ายานนะคะ อันไหนที่มีประโยชน์เราเก็บไว้แน่นอน อืมพี่อำไพทีม เอฟ ผู้ชาย เจอผู้ชายไม่ได้เลยขนาดข้างหลังยัง เอฟ เลยเนาะ ดูไม่ได้เลยเขาด่าผู้หญิง แล้วพอเขาด่าผู้หญิงแบบนี้ พวกเราพวกเราคิดยังไงกับเขา แบบแหวะไหมล่ะ เบะปากไหมคะ ใช่ไหมล่ะ เขาไม่น่าดูเลยใช่ไหม อืมพฤติกรรมชวนให้ถอดถอนประกัน มันก็ ต้องให้เกียรติท่านอัยการด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะขอบคุณพี่ดวงธิดาค่ะที่ให้สติกเกอร์มาค่ะใช่ค่ะฮันนะรอมาถึงสองปีแล้วถ้าแม่รอตั้งแต่วันที่นั่งเฝ้าโลงศพน้องแล้วยังรอได้
ดีอ้ายสิ
นะทำไมเราจะรออีกไม่ได้คดีขึ้นสู่ศาลแล้ว นะ นับจากนัดหน้าไปจะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่สำคัญสำคัญขึ้นสืบพยานทั้งนั้นเลย พยานชาวบ้านจบแล้วนะคะ นี่นี่นี่ พยานชาวบ้านขึ้นสืบจบแล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เดาออกไหม พี่ฉลวยคุ้มเกงสวัสดีค่ะ พยานเอาป้ายานให้ปรึกษาทนาย ในส่วนของเอ่อ คดีอาญา นะคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแม่แม่ขอพูดรวมๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างสวยงาม
ใส่ต้มไก่อะไรอยู่
อย่าเอะอะนะ เห็นไหมว่า กรรมกำลังทำงานอยู่ มาช้าแต่มาจริง นะ เห็นความเครียดของเขาไหม นี่ไม่ใช่นริศ ไม่ใช่นริศนะคะคนนี้ไม่ใช่นริศนะ กรรมกำลังทำงานไง เห็นไหม แม้ไม่ใช่คดีชมพู่ คดีที่เขาคิดว่าจบแล้วก็ยังมา นิ่ง นิ่งซะ รอ รอนะ ทุกคนเจ็บแทนแม่เรายังรอได้เลยตอนน้องตาย ตอนน้องตายใหม่ๆเรายังรอได้เลย อย่าไปทำอะไรเขา ปล่อยให้เขาโกรธเกลียดเครียดว้าวุ่นปล่อยให้เขาอาละวาดให้สุดฤทธิ์ นะ ปล่อยให้เขาได้ระบายปล่อยให้เขาได้อาละวาดให้สุดฤทธิ์ไปเลย ปล่อยให้ เอฟ ซี ของเขาได้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ให้สุด ปล่อยให้เขาได้เห็นพฤติกรรมของจำเลยที่หนึ่งที่สองให้สุดฤทธิ์ไปเลย ให้ทุกคนได้ดูว่าตลอดเวลาที่เมื่อก่อนอ่ะเขาอยู่กับครอบครัวเราเขาเป็นคนยังไง นี่ไง แม่ไม่ต้องไปพูดว่าเขาเลยว่าเขาเป็นคนยังไงเขาทำออกมาเองเขาแสดงออกมาเอง ด้วยเงินประกันที่เขาประกันตัวออกมานั่นแหละ แม่ไม่ต้องไปว่าเขาเลยว่าเขาเป็นคนไม่ดี เขาทำตัวเองนี่ไง แม่ด่าไม่สู้เขาหรอกเออ นะแม่ด่าไม่สู้เขาหรอกแล้วเป็นผู้ชายที่ด่าผู้หญิงนี่แบบ แม่ไม่ควรไปคุยด้วยเลย นะ ผู้ชายด่าผู้หญิงนี่แม่ไม่ควรไปพูดด้วยเลย บอกจริงว่าคือ รู้ว่าเขาต่ำแล้วเราจะลงไปทำไม ค่ะพี่ปลาซิวปลาสร้อย ทำบุญเอาหน้าภาวนากันตายอ่ะเคยได้ยินไหมคะมัน มันแก้กันไม่ได้หรอก ใช่รอเบิ่งอย่างเดียวป๋าหนุ่ยสวัสดีค่ะป๋าหนุ่ย ขอบคุณป๋าหนุ่ยกับทีมด้วยนะคะที่แบบ อันที่จริงพวกเราดูอยู่นะคะป๋าหนุ่ยนะ เข้าไปกดก็ไม่ได้เข้าไปเม้นก็คือมันมันกระทบหลายๆอย่างอะค่ะหนูเชื่อว่าป๋าหนุ่ยเข้าใจนะเพราะพวกเราก็อยู่ด้วยกันมานานพอกดช่องนี้ช่องโน้นก็บอกไม่มากดบ้างเลย บางช่องก็รับได้กับการที่เราไม่เข้าไปบางช่องก็เขาก็รับไม่ได้ค่ะเหมือนที่มันเกิดขึ้นมาแล้วว่า แม่สามีช่องพันธมิตรตั้งมากมายทำไมไปกดให้ช่องเดียวทำไมเข้าไปแต่ช่องเดียว พอช่องนี้ที่เราเคยเข้าไปแล้วเราไม่เข้าไป โดนอีก ค่ะพี่เรนูรอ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 นะ รอเราต้องรู้จักรอสิ ตอนที่น้องตายเรายังรอได้เลย คอยได้ขนาดนี้แค่นี้ทำไมจะคอยไม่ได้ <laughs> ผมไม่คิดมากครับแม่ขอบคุณค่ะป๋าหนุ่ยขอบคุณค่ะ นะคนที่เข้าใจเขาก็จะเข้าใจแล้วอย่างป้ายานนะแม่เชื่อว่าท่านเป็นผู้ใหญ่มากๆอยู่ด้วยกันมาก็นานนะป้ายาน คือไม่อยากอธิบายมากเดี๋ยวจะหาว่าสรรเสริญเยินยอแต่คนเดียว <laughs> นิ่งไว้สินิ่งไว้เออ พ่อเขาจะเป็น เอฟ ซี ป๋าหนุ่ยแล้วก็ พี่พนมจิตนี่เอาเข้าไปกินข้าวด้วยนะป๋านะ พ่อเอาป๋าเข้าไปกินข้าวด้วยตลอดเวลาเลย ใช่อีกไม่กี่เดือนเองทำไมเราจะรอไม่ได้ล่ะนิ่งๆสิ นิ่งสิยิ่งเรามีความสุข อีกขั้วก็ยิ่งเป็นอย่างนั้นน่ะทุกคนดูไม่ออกเหรอ ใช่ไหม แม่ก็มัวแต่ขายของหาเงินน่ะแล้วเขาก็มัวแต่มานั่งด่าแม่ ค่ะป๋าหนุ่ยขอบคุณค่ะ พ่อเขาชอบที่เอ่อ คุยกับอาจารย์เดชาค่ะ <laughs> มิมี่หวัดดีค่ะแม่ไม่เป็นอะไรแม่ไม่เป็นอะไร อืมไปดูคลิปเก่าของแม่ร้องไห้นะ บางคนเขาก็เตือนไม่ได้หรอกค่ะบางคนน่ะทนายเตือนเขาก็เตือนไม่ได้หรอกมันมันขึ้นอยู่กับคน ค่ะน้องปุ๋งปิ๋ง เราต้องรอได้สิวันที่น้องตายเรายังรอได้เลยวันที่เราเรานั่งเฝ้าโลงศพเรายังรอได้เลย รอมาตั้งสองปีกว่าทำไมเราจะรออีกไม่กี่เดือนไม่ได้ล่ะ บ้าจนหูดับ <laughs> นะ รออีกไม่กี่เดือนน่ะรออีกไม่กี่เดือนเองอย่าไปเร่งเขา อย่าไปเร่งเขาเลยปล่อยให้เขาได้ได้ระบายออกมานะ พี่รัตนวลัยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ พี่นัทสิมานะใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ได้ไปเลยกินแรงแกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้ หยาบช้าขึ้นทุกวันเห็นไหมเห็นความกดดันเห็นความเครียดของเขาไหมคะ ออกจากศาลปากก็บอกว่า ออกจากศาลแต่ละครั้งปากก็บอกว่า เอ่อ สืบพยานโจทก์ จำเลยได้ประโยชน์ ทุกครั้งทุกครั้งที่ออกจากศาลเขาจะบอกว่าจำเลยได้ประโยชน์อะนะ แล้วได้ประโยชน์แบบไหนล่ะคะทุกคนดูไม่ออกเหรอเดาไม่ออกเหรอ เขาได้ประโยชน์ยังไงทำไมเหวี่ยงอย่างนี้อ่ะ ทำไมเขาออกอาการแบบนี้ใช่ไหมคะป๋าหนุ่ย สืบพยานแต่ละรอบอ่ะ ได้ประโยชน์ยังไงทำไมถึงทำไมถึงเหวี่ยงขนาดนี้ล่ะคะ ทำไมออกอาการแบบนี้ล่ะคนได้ประโยชน์คนมีความสุขทำไมออกอาการอย่างนี้ล่ะคะ อืมวันนี้ไม่ไหวจริงๆเลอะเทอะมาก <laughs> ใช่ป๋าทนายได้ประโยชน์